ครับก็ขอสวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว Facebook ชาว YouTube ทั้งหลาย นะครับ จะพามาดู K62 เป็นตอ 4นะครับ เป็นตอ 4แรงจะมานี่ ท่านก็จะขาย นะครับ ปีนี้ก็มีคนมาถามซื้ออยู่ แต่แกก็ไม่ขายนะครับ เขาก็มาให้10,000 กว่าบาทอยู่ 14,000 15,000อยู่ แต่แกไม่ขายนะครับ เพราะแกก็ไม่ได้เดือดร้อนเงินอะไรนะครับ รอขายปีหน้าแกว่างั้น นะครับ แปลงนี้ผมเคยลงไปรอบหนึ่ง นะครับ ปลูก3 เมตร คูณเมตร50ทุกท่าน อย่างนี้เลย สูงลิบอ่ะ สูงอยู่เลย20 เมตรนู่นแหละ นู่นทุกท่าน วันนี้อากาศดี ฝนตก2 วัน ช่วงเย็นๆเนาะเดี๋ยวผมก็จะพามา เที่ยวชมสวนยูคา ของญาติๆกันนี่แหละ อยู่หน้าบ้านผม มันก็จะรกๆหน่อยนึง เดี๋ยวแรงจะมาแกก็คงจะไถแล้ว เนื้อที่ประมาณ10 ไร่ตรงนี้ ต่อไปนู้นก็เป็นของน้องชายแก มีสวนทุเรียน ได้ขายแล้วสวนทุเรียน ไม่รู้ผมจะเดินถึงสวนทุเรียนหรือเปล่า ถ้าเดินถึงจะพาไปดู นะครับ แต่ก็ไม่เสมอกันหรอก ทางนู้นก็จะเล็กๆหน่อย K62 นะครับ สวยอยู่ ทุกท่าน ก็ปลูก3 เมตรเนี่ยผมก็ว่ามันจะห่างๆอยู่ ทุกท่าน ทางนู้นมันย้อนแสง เนี่ย3 เมตร ผมว่าอยากห่างอยู่หน่อยนึง นะครับ เดี๋ยวนี้ปลูกแนวใหม่ก็ต้องขยับเข้ามาหน่อยนึง มันก็จะได้เนื้อไม้เพิ่มขึ้นทุกท่าน จะเข้า4 ปีแล้วล่ะ จะเข้า4 ปีปีหน้านี่แหละแรงจะมานี่ก็เกือบ4 ปีแล้ว ก็ไม่ต้องมาถามเด้อทุกท่านว่าเขาขายยังไง จะซื้อยังไงนะครับ เพราะผมก็ไม่กล้าไปถามเขา เพียงแต่ว่าได้ข่าวแว่วๆเฉยๆนะครับ เพราะแกก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เจ้าของไม้ แกไปอยู่นู่นวังน้ำเย็นนู่น มีคนถามเยอะไม้แปลงนี้นะครับมีคนถามซื้อเยอะ แต่เจ้าของแก ไม่ได้เอ่ยปากขาย นะครับ ไม้มันโชว์ K62 ไม้ข้างหน้ามันสวยเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหน้า หน้าติดทาง ข้างในก็ถือว่าสวยอยู่เพียงแต่ว่ามันก็ไม่โตเท่าไหร่ ต้นโตก็โต นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างนอก สี่ต้นนี่ท่านจะได้เงินเกือบล้านแล้วนะ เนี่ย เขาให้ 15,000 ปีนี้แหละ แกไม่ขายแต่แกจะขายปีหน้า อันนี้มันถูกหรือแพงผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเจ้าของที่เขาก็พอใจเนาะ มีผู้รับเหมามาให้อยู่ 15,000 แต่แกไม่ขาย ตัดรอบนี้ก็ได้เงิน รวมๆ 3-4 ตอนนี่ก็ ตกไป 7-8 แสนแล้ว นี่เนื้อที่แค่10 ไร่เองนะ ข้างล่างหนุนแกปลูกยางนา เพราะแกเป็นปศุสัตว์เนาะ แกจะทำเหมือน อะไร เศรษฐกิจพอเพียงอะทุกท่าน เดี๋ยวดูข้างนอกเดี๋ยวดูข้างนอก เนี่ยไม้มันโชว์ทุกท่าน ไม้มันโชว์ โอ้ยอย่าว่าแต่20 เมตรเลย นะครับเดี๋ยวดูช้าๆ มันบอก23 24 เมตรนู่นละ นู่น สูงลิบ หนักดี K62 เอามาให้ชมเอามาให้ชมทุกท่าน ไม่ต้องถามเลยว่าเขาขายยังไงเขาจะขายไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องถามนะครับ เอาให้ชมเฉย เพราะผมก็ไม่กล้าไปถามเขาหรอก มีคนให้ผมไปถามอยู่แต่ผมไม่กล้าไปถาม เพราะกลัวเขา จะว่าอย่างงู้นอย่างนี้อีกทุกท่าน ขอบคุณครับ